PS5 เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยทุกคนแต่ขอโทษทีว่ะเรามีก่อนแล้วมั้งนะสามแถบเหมือนกันสีดำ <laughs> อันนี้ไปแลกตีนเฉยๆนะ ปั่นๆ หลักๆที่มันต่างเลยนะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆทุกคน โหลดไวขึ้น ภาพสวยขึ้นเล่น โฟร์เค หกสิบ เฟรมได้บางเกม แล้วก็ความจุสองเทราไบต์จากเดิมที่ติดเครื่องมาแค่หนึ่งเทใช่ไหมราคาที่มันต้องบอกว่าเปิดตัวมานะถ้าเข้าไทยมันน่าจะประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เค เนาะซึ่งตัวเนี้ยจริงๆ มันแค่ประมาณตอนนี้รุ่น slim อ่ะมันประมาณ สิบสามถึงสิบหกเค เอง ก็มีคนบ่นกันหลายคนเนาะกระแสต่างประเทศนู่นนี่นู่นนั่นสำหรับเราเราก็รู้สึกว่า feel เหมือน iPhone ต่างกันนิดหน่อย จี พี ยู การ์ดจอเนี่ยคือแบบว่าแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีระบบ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยมาช่วยประมวลผลในการเล่นเกม หลักๆ เลยที่เรารู้สึกว่า พี เอส ห้า รุ่นเนี้ยมันมาถึงทางตันเพราะอะไร ใครที่เล่นเกม Triple A จะรู้เลยว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเราเล่นวูคองใช่ไหม บางด่านทุกคน frame rate ตกแบบเห็นได้ชัดเลยอยู่ๆแบบ ฉากที่มีหิมะเยอะๆอย่างเงี้ยเล่นๆอยู่ frame rate ตกแบบกระตุกไปทุกช่วงไม่ถึงกับเสียอารมณ์เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเครื่องเนี้ย